ถ้ากูไม่ตายเนี่ยมึงไม่ยอมใช่ไหม เฮ้ยหนุ่มนี่หน้าโรงพยาบาลเฮ้ยไอ้หนุ่มหน้าโรงพยาบาล
แล้วทำไมล่ะครับ
แล้วมึงเอาไงกับกูอะแล้วมึงจะเอาไงแล้วมึงจะเอาไงกูถาม
สุดหล่อแล้วทำไมล่ะ
แล้วมึงจะเอายังไงอะครับผมหืม เชี่ยแม่งตามกระทืบกูสัตว์ ไปละ หากูไม่เจอหรอก กูบอกเลยเร็วกว่าจรวดกูนี่แหละ The Flash โอ๊ย มันเห็นปะวะ เชี่ยไม่เห็นกูหรอกไอ้โง่ รถพังอีกแล้ว โว้ แล้วดูมันโทรมาอะ ดูมันโทรมาขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงด้วยนะครับผม ดูดิเบ้าตาเขียวเลยอ่ะโอ้โห สุดหล่อเบ้าตาเขียวเลย สุดหล่อไม่ยอมนะ แม่งทำสุดหล่อเบ้าตาเขียวสุดหล่อไม่ยอมนะบอกก่อนนะ ครับไอ้เหี้ยนี่แม่งโทรมาอยู่นั่น ครับผม
ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนมึงมาขึ้นรถกูมาไอ้เหี้ยโทรอยู่นั่น
ผมขอ เอ่อผมขอ ขอซื้อข้าวมันไก่ได้ไหมหาว
ไม่มี
คือเข้าเข้าเข้าวอลมาหน่อยหาว
มีแต่ข้าวหมัดอะมึงจะเอาไหมล่ะครับผม
เข้าเข้าเข้าวอลมาหาว
มีแต่แบบส้นตีนอะไรอย่างเงี้ยเอาไหมครับ
อ้าวใกล้อยู่ในใจอยู่แล้วครับผม
มีเอาส้นตีนนะครับผมเอาไหมครับผม เขียนี่ โทรไม่พัก มีคนเก็บหินแดง ไอ้เชี่ยนี่มันรถไอ้เชี่ยขี้แค้นปะเนี่ย รถไอ้ขี้แค้นปะเนี่ย
ชายพี่ชายพี่ชาย
เชี่ยนี่ไอ้คนเมื่อวานนี่
แบ่งเก็บไหมไม่ต้องตีหรอก